Arsenal มีข่าวว่าอยากได้ดาวิด รายาผู้รักษาประตูจากเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาสู่ทีมครับเพราะสำคัญมันไม่ใช่แค่เรื่องของการซื้อขายอย่างเดียวนะครับแต่มันคือเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพนักเตะของเราให้ดีขึ้นสร้างสถานการณ์ของการแข่งขันกันระหว่างนักเตะกันเองเพื่อที่จะเรียกฟอร์มที่ดีที่สุดในการลงสนามให้กับทีมครับ เดวิด ออนสตีนจาก เอ แอธเลติก ออกมารายงานว่าสโมสรอาร์เซนอลแสดงความสนใจอยากได้ดาวิด รายาผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวสเปนของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาสู่ทีมครับหลังจากที่สัญญาของเขาจะหมดในซัมเมอร์หน้าและจะไม่มีการต่อสัญญาชัดเจนแล้วก่อนหน้านี้นั้นก็จะมีทีมอย่างสเปอร์เชลซีแล้วก็แมนยูสนใจอยากได้ครับแต่ว่าฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดก็ตั้งราคาไว้ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ก็เลยทำให้ทั้งสามสโมสรนั้นก็ถอนตัวไปด้วยครับล่าสุดนั้นเนี่ยก็เป็นฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกที่แสดงความสนใจอยากได้ครับแต่ดีลนี้ก็ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเจ้าพึ่งงานบอกว่าต้องการจะขายขาดเท่านั้นแต่เสือใต้จะขอยืมก่อนพร้อมกับใส่ออปชั่นซื้อขายนั่นเองดังนั้นสถานการณ์ของ รายาตอนนี้เนี่ยก็ยังคงคลุมเครืออยู่นะครับว่าจะออกไปลักษณะแบบไหนเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาก็ไม่มีชื่อกับการออกสตาร์ทในการ pre-season อีกด้วยครับโดยโทมัสแฟรงก์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่านักเตะต้องการย้ายแล้วก็ทีมต้องการปล่อยนั่นก็คือเหตุผลธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าค่าตัวคงจะแรงทีเดียวเหมือนกันอาจจะสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์กับนักเตะที่มีคุณภาพคนนี้กันอีกด้วยครับซึ่งคำถามคือทำไมอาร์เซนอลถึงอยากได้รายาทั้งทั้งที่มีอารอนแรมสเดลอยู่แล้วจริงๆต้องบอกว่าดาวิดรายาเนี่ยเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของอาร์เซนอลเป็น main target ของอาร์เซนอลเมื่อสองปีที่ผ่านมาครับเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นว่าตอนที่เบรนท์ฟอร์ดนั้นเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกแชมเปี้ยนชิพต้องการเพลย์ออฟเลื่อนชั้นมาเล่นใน premierleague อังกฤษแล้วอาร์เซนอลเองก็ติดตามสถานการณ์ของรายามาอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับถ้าเบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นรายาจะอยู่กับทีมต่อไปแต่ถ้าหากว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้รับตั๋วเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเขาก็จะย้ายทีมปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดชนะแล้วก็เลยเลื่อนชั้นขึ้นมาครับรายาเองก็เลยอยู่กันกับเบรนท์ฟอร์ดต่อไปเพื่อที่จะเล่นให้กับทีมนี้แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยก็คืออทำให้ทีมนั้นอยู่รอดใน premierleague อังกฤษอีกด้วยซึ่งผ่านมาแล้วสองฤดูกาลครับเขาเองก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจถือว่ากลายเป็นนักเตะอันดับต้นๆในตำแหน่งของผู้รักษาประตูใน premierleague อังกฤษแล้วก็ได้มีการพูดถึงกันเป็นอย่างมากกันด้วยหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลเองก็เลยไปให้ความสนใจไอรอนแรมสเดลก่อนที่จะดึงมาสู่ทีมในราคารวมถึง สามสิบ ล้านปอนด์อย่างที่เราได้ทราบกันแล้วครับพอแรมสเดลเข้ามาสู่ทีมเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจกับการลงสนามเกมกันกับนอริชก่อนที่จะลงเรื่อยๆแล้วก็มีพัฒนาการในการเล่นแล้วก็ยึดตำแหน่งมือหนึ่งตัวจริงแล้วก็เป็น key man สำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลในชุดนั้นเนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นเกมรับไปสู่เกมรุกเรื่องของการออกบอลด้วยเท้าเรื่องของ passion เรื่องของความมั่นใจที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นมีแรงกระตุ้นจากแดนหลังแล้วก็ทำให้คนนั้นกลับมาเป็นทีมแล้วก็เล่นด้วยความมุ่งมั่นอีกครั้งหนึ่งครับผ่านมาสองฤดูกาลอารอนแรมสเดลเองก็เติบโตได้อย่างยอดเยี่ยมมีผลงานที่ดีมากๆครับจนล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยถึง มูลค่าของแอรอนแรมสเดลคือณปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นผู้รักษาประตูที่มีค่าตัวแพงที่สุดแต่ขณะเดียวกันเมื่อมาดูเกี่ยวกับผลงานของเขาโดยรวมครับอาจจะดีขึ้นมีพัฒนาการหลายอย่างก็จริงแต่ก็ยังแฝงไปด้วยความผิดพลาดและเมื่อเรามาดู stat ของการเปรียบเทียบในฤดูกาลที่ผ่านมาระหว่างแอรอนแรมสเดลกับดาวิดรายาแล้วนะครับดาวิดรายานั้นได้คะแนนในการป้องกันครับอยู่ที่อันดับสี่ของ premierleague อังกฤษฝั่งของตัวแอรอนแรมสเดลนั้นรั้งอยู่ที่อันดับสองครับรายานะครับมีจังหวะของการโดนยิงทั้งหมดด้วยกันสองร้อยห้าครั้งเปอร์เซ็นต์ในการควรจะเสียประตูคิดเป็น สี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ลูกครับแต่ปรากฏว่าเสียจริงๆไป สี่สิบสาม ประตูเท่านั้นฝั่งของแอรอนแรมสเดลครับโดนยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งเปอร์เซ็นต์ในการจะเสียประตูอยู่ที่ สี่สิบจุดแปด ลูกครับแต่สุดท้ายแรมสเดลเสียไป สี่สิบสอง ประตูซึ่งมาดูค่าผลรวมแล้วปรากฏว่าแรมสเดลนั้นติดลบอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับส่วนของรายานั้นคะแนนบวกอยู่ที่เป็น ห้าจุดเจ็ดเจ็ด ด้วยกันนะครับซึ่งเท่านี้ครับมันแสดงให้เห็นถึงเกี่ยวกับความสม่ำเสมอของทั้งสองคนได้เป็นอย่างมากแรมสเดลยังคงมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการ shot stopper คือการหยุดลูกยิงของคู่แข่งก็คือการเซฟประตูทั้งในกรอบแล้วก็นอกกรอบเขตโทษซึ่งตรงนี้ดาวิดรายานั้นทำได้ดีกว่าดูจากเรื่องของการโดนยิงจำนวนที่ผ่านมาแล้วก็การเซฟแล้วก็การเสียประตูแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการจ่ายบอลครับรานอาราจะมีการเห็นแรมสเดลจ่ายบอล เตะบอลเฉียงเฉียงยาวๆให้กับเพื่อนที่อยู่แดนบนข้างหน้าแต่เมื่อมีการเปรียบเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของดาวิดรายาครับรายาทำได้ดีกว่าเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นเป็นทีมที่เล่นบอลแบบ direct จ่ายบอลให้กับกองหลังจ่ายบอลยนให้กับกองหน้าและปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลแม่นยำนั้นตัวของ รายานั้นก็ทำได้ดีกว่าอีกด้วยแต่ละตำแหน่งนั้นก็จะมีการแข่งขันสูงอยู่แล้วครับกองหลังแบ็กซ้ายกองกลางกองหน้าตัวรุกต่างๆถึงบางคนอาจจะยังไม่ได้ ทดแทนและมีคุณภาพที่เท่ากับคนเดิมแต่ในจุดเด่นที่มีบางอย่างก็ทำให้ทีมนั้นสามารถเล่นได้ในอีกรูปแบบกันอีกด้วยแต่กับผู้รักษาประตูนั้นไม่ใช่แบบนั้นครับแรมสเดลนั้นก็ยังคงการันตีการเป็นมือหนึ่งเพราะว่าแมตต์เทอร์เนอร์เองก็ถึงจะดีเข้ามาขึ้นมาก็จริงแต่ยังไม่ดีพอกับการจะกดดันแอรอนแรมสเดลเลย นะครับตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลมองว่าถ้าหากว่าไปเอาผู้รักษาประตูที่ตัวดีๆตัวท็อปๆเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้แอรอนแรมสเดลเกิดการตื่นตัวกับการที่จะลงสนามแล้วก็เรียกฟอร์มที่ดีของตัวเองออกมาแล้วก็ต้องการพัฒนาตัวเองขึ้นไปข้างหน้ากันอีกด้วยครับซึ่งจุดๆนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆของเรานะครับเพราะว่าณปัจจุบันนั้นกลุ่มกำลังของอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละตำแหน่งนะครับแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็คงจะต้องติดตามกันอีกทีขึ้นอยู่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขระหว่างอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดขึ้นอยู่กับการปล่อยตัวแมตต์เทอร์เนอร์ที่มีข่าวว่า Nottingham Forest สนใจแต่ไม่ว่ายังก็ตามครับสุดท้ายเราก็ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการของสโมสรที่กำลังเดินทางมาในทิศทางที่สร้างสถานการณ์ให้นักเตะมีการแข่งขันเพื่อที่จะเรียกฟอร์มที่ที่สุดของตัวเองลงสนามครับ